อ่ะเห็นถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ จะมาพูดเรื่องปัตตาเลี่ยนนะครับ ที่หลายคนถามเข้ามาว่าผมใช้อะไร ผมใช้เครื่องไหนนะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตอบนะครับ ตอบเลยว่าผมใช้เครื่องไหนนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับผมนี่สองตัวเนี่ยซื้อมาสองเครื่องเลยนะครับ เอาไว้สลับกันนะครับ เวลาแบตมันหมดเกลี้ยง เพราะว่าผมจะไม่ชาร์จใช้งานแล้วก็มาชาร์จนะครับอ่าโดยส่วนตัวนะครับนะครับ ตัวนี้ดียังไงนะครับผม อันดับแรกเลยชาร์จเต็มสามชั่วโมงนะครับ ชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับ ผมจะมาพูดถึงวันเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับช่างนะครับสำหรับสำหรับการใช้งานของช่างตัดผมนะครับนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาสองปีครับยังไม่พังครับ เสียงก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ ฟังดูนะครับ เสียงเงียบเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ Kemei หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับนะไปค้นหาดูได้ครับนะครับช็อปแอปส้มแอปม่วงอะไรไปค้นหาดูได้ ราคาเท่าไหร่ก็ไปสั่งกันนะครับ แต่วันนี้ผมมีร้านหนึ่งนะครับผมที่ผมสั่งนะครับ ก็ถ้าทุกคนไม่อยากโดนหลอกหรือว่าไม่ตรงปก ก็สั่งกับพิกัดที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมอ่านะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมใช้เต็มๆนะครับ ก็คือผมวัดลองวัดดูประสิทธิภาพของมันแล้วนะครับ วันหนึ่งผมไม่ได้ชาร์จเลยครับนะวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย ผมใช้วันหนึ่งเต็มๆอ่ะผมไม่ได้ชาร์จนะครับ มันก็จะหมดช่วงเย็นๆพอดีนะครับ คือมันแบตอึดนะครับ ฟันคมนะครับ สามารถซื้อฟันมาเปลี่ยนได้ คือที่สำคัญเลย ผมชอบแบตเตอรี่ที่มันเสียงเงียบนะครับ ไอเสียงดังๆ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ นี่ผมจะแบบ sensitive เรื่องเสียงแบตเตอรี่ตัดผมมากเลยครับ ถ้ามันดังผมไม่ค่อยอยากใช้นะครับ นี่แล้วก็กันขอบนะครับ กันขอบก็ไปหาสั่งกันได้นะครับ แบบลับคมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูอ่ะ Super V นะครับ เปรียบเทียบให้ดูเลย เสียงนะครับ เสียงค่อนข้างดังนะครับ ตัวนี้น่าจะพันรอบนะครับ พันรอบ อันนี้แปดแปดร้อยนะครับแปดร้อยกว่านะครับ เสียงมันก็คือมันเบานะครับ ตัวนี้มันเบา แต่ตัวนี้น้ำหนัก คือแข็งแรงนะครับ ทนนะครับ ผมก็เลยจะมาบอกนะครับว่า ผมใช้ตัวนี้แล้วมันดีจริง ๆ นะครับ ก็เลยอยากบอกต่อโอเคครับผม ผมก็เลยมาทำคลิปบอกทุกคนนะครับ ว่าผมใช้อะไรอยู่นะครับสำหรับช่างมือใหม่ สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ผมนะใครกำลังจะเริ่มเปิดร้านตัดผมนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ซื้อไว้สักสองตัวนะครับ ราคาไม่ถึงพันครับผมอ่ะราคาไม่ถึงพันประมาณเจ็ดแปดร้อยครับผมเป็นอย่างต่ำใครหาได้ถูกกว่านี้ก็ไม่ว่ากันครับ แต่ตรงปกหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ของแท้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่สำหรับที่ผมทิ้งไว้ให้คือของแท้แน่นอนนะครับผม โอเคก็ขอบคุณมากครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ผมก็มาทำคลิปบอกทุกคนแล้วนะครับ คือจริงๆบ้านหนึ่งควรมีไว้สักตัวนะครับ ก็ คือจะดีมากเลยครับเอาไว้ใช้นะครับ มีซื้อติดบ้านไว้สักตัวครับ คุ้ม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผมที่รับชมคลิปจนจบ ก็อย่าลืมไปกดสั่งซื้อมาใช้กันดูนะครับ ว่ามันดีอย่างที่ผมพูดจริง ๆ หรือเปล่า อย่างที่ผมโม้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ